สรุป Air Jordan 1 ตายยังอะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในฟีดของผมนะครับก็มีโพสต์นะครับที่เกี่ยวกับ Air Jordan 1 จบหรือยังตายหรือยัง แล้วก็เป็น controversial นะครับมีทั้งมุมที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย ผมก็อยากจะมาวิเคราะห์เหมือนกันว่าตอนนี้สรุป Air Jordan 1 มันจบยังมันตายหรือยังนะครับ คือมันต้องเริ่มจากอย่างนี้นะครับว่าเราจะมองมุมมองไหนอะมุมมองที่ผมมองนะครับ เอาเรื่องแรกแล้วกันเนาะความนิยมแล้วกัน คือความนิยมของ Jordan 1 นะครับ นิยมคืออะไรอ่ะคนใส่เยอะคนใส่น้อย ให้เทียบ จากเมื่อก่อนนะ5ปีที่แล้วอ่ะคนใส่ Jordan 1 เยอะมากนะ แต่ตอนนี้เนี่ยรุ่นหนึ่งที่มัน ฝัดตลาดได้มากพอสมควรแล้วก็เยอะ จนเรามองไปทางไหนเดินไปทางไหนก็เจอทุกมุมเมืองเลยนะ ก็คือ Nike Dunk Low นั่นเองนะครับโมเดล Dunk เนี่ยคือทาง Nike เขาก็ restock แล้วก็ออกสี colorway ที่แบบไม่ซ้ำกันมาโดยตลอดเลยเนาะก็ flood ตลาด ทำให้ตลาดตอนนี้เนี่ย Dunk มันจะเยอะมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับ Jordan 1 ทำให้พอของมันเยอะคนใส่เยอะมันขายได้เยอะกว่าความนิยมผมว่าตอนนี้คนน่าจะ เอนไปทาง Nike Dunk นะ ถ้าเทียบในตัว Nike เองอ่ะในแบรนด์ Nike เองอ่ะมันไม่ได้เทียบกับแบรนด์แบบ Asics New Balance นะครับ แค่ใน Nike เองอ่ะคนก็ใส่ Nike Dunk มากกว่านะครับ แล้วในมุมมองที่2อ่ะมุมมองราคา resale หลายๆคนก็ มองคำว่าจบมองคำว่าตายด้วยราคา resale ถ้ามันยังขายได้ไม่ว่าจะขายจากหน้าร้านแบบราคาป้าย retail มันก็ยังไม่ตายนะครับ โอเคนะ คืออะไรที่มันยังขายได้มัน ก็ยังอยู่ในร้าน มันก็ยังอยู่ในตลาดตลอดไปนะครับ แต่ถ้าจะมองใน ประวัติสถิติแล้วกันเนาะราคา resale ของตัว Jordan 1 เนี่ยมันก็เบาบางลงขึ้นทุกวันทุกปีนะครับ เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนเลยโหจอแดนไม่ว่าจะเป็นสี GR ทั่วไป ไม่มี story อะไรนะครับ ก็ resale กันบวกกัน 3-4 พันเป็นอย่างต่ำนะครับ1เท่า ก็เคยเห็นมาแล้วเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยสีพวก GR Release คือเบาบางมาก ถ้ามองในมุมมองราคา resale นะ จบหรือเปล่าตายหรือเปล่าไม่รู้ แต่ ป้ายตอนนี้เนี่ย resale มันก็ต่างจากป้ายแบบบวก 500 บวก1,000นะครับ อันนี้ก็เห็นได้เนาะตามแบบว่า ในกลุ่มใน แอปพลิเคชัน คือราคามันก็ไม่ได้หนีจากราคาป้ายสักเท่าไหร่นะครับ มุมมองที่3นะครับที่ผมจะแชร์เป็นมุมมองส่วนตัวแล้วกันเนาะเรื่องของความสนใจอ่ะคือขนาดผมเองก็มี Jordan 1 ก็หลายคู่อ่ะแล้วก็ซื้อตัว High เยอะด้วยนะ หลายคู่มากๆเลย แต่พอเมื่อเราเล่น sneaker เมื่อเราสะสม sneaker นานขึ้นเรื่อยๆอ่ะผมยอมรับเลยว่าตอนนี้ความตื่นเต้นกับ Jordan 1 เนี่ยมันน้อยลงจริงๆนะอันนี้คือพูดจากใจข้างในนะมันน้อยลงจริงๆก็คือปีนี้เนี่ยไม่ได้ซื้อเลยนะครับตัวโมเดล Jordan 1 นะครับตัว High เนี่ยไม่ได้มีสีใหม่เข้ามาเลยนะครับตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาคือยังไม่ได้ซื้อ Jordan 1 เลยสักคู่อ่ะปีนี้เนี่ย หนีไปเล่นพวก Jordan 3 Jordan 4 คืออยากลองโมเดลอื่นๆนอกเหนือจาก Air Jordan 1 บ้างเพราะว่า พอมันโตขึ้นอายุมากขึ้นก็รู้สึกว่า Jordan 1 มันก็คือรองเท้ารุ่นเดิมที่แค่เปลี่ยนสีเปลี่ยน colorway เปลี่ยน blocking ของมัน ให้เราซื้อใหม่มันเหมือนเราซื้อมือถือเครื่องเดิมที่เปลี่ยนเคสพอมันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเรารู้สึกว่า เราอยาก explore expand ประสบการณ์ไปหา Jordan รุ่นอื่นๆบ้างนะครับอย่างปีนี้ผมก็ซื้อ3ซื้อ4นะครับ 4 SB 3ก็ White Cement ข้างบนตรงนี้นะครับและอนาคตก็อยากจะขยับไปลองซื้อ5ลองซื้อ6คืออยากจะลองใส่โมเดลให้มากขึ้นนะครับอยากจะเปิดโลกตัวเองให้กว้างขึ้นนะครับ มันอยู่ที่เป้าหมายแหละเนาะ ผมรู้สึกว่าผมใส่ Jordan 1 จนแบบมันเข้าใจแล้วอะก็รู้สึกว่าเราอยากจะให้ประสบการณ์ตัวเองได้อยู่กับโมเดลรองเท้าอื่นๆมากกว่านะครับหลายคนอาจจะหนีไปเล่นแบรนด์อื่นเข้าใจครับแต่ถ้า Nike เองผมก็อาจจะเล่นโมเดลอื่นที่ไม่ใช่ Jordan 1 เพื่อหนีความจำเจอะไรแบบนี้นะครับส่วนใครที่ยังชอบซื้อโมเดลเดิมๆแค่เปลี่ยนสีคุณก็มีเป้าหมายของคุณก็โอเคคุณเก็บ Jordan 1 คุณเป็น Jordan 1 Collector อันนี้คุณก็ซื้อไปครับ ไม่ผิดเลยไม่มีคำว่าตายหรือไม่ตายในมุมมองความชอบส่วนตัวนะครับ และคำถามสุดท้ายนะครับถามคนดูทุกคนเลยนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับกับโมเดล Air Jordan 1 มันตายหรือยังมันจบหรือยังเพื่อนๆมองมุมมองไหน ใครมี มุมมองที่น่าสนใจก็แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งคือแล้วเพื่อนๆมองอนาคตของ Jordan 1 โมเดลนี้เนี่ยอนาคตอีก 2-3 ปีหรือว่า 5 ปียังไงนะครับสำหรับผมนะผมจะมองว่า Jordan 1 มันก็อาจจะกลับไปเป็นโมเดลที่อีก 2 ปี 3 ปีผมว่ามันน่าจะเป็นโมเดล คลาสสิกคล้ายๆกับหน้าตาอาจจะเรื่องของตลาดราคาอาจจะประมาณ Air Force One เนาะคือแบบว่าถ้าสีดีคนก็ซื้อถ้าสีมันแปลกๆไม่ได้โดนใจก็ไม่ซื้อก็ผ่านไปส่วนราคา resale ก็อาจจะบวกกันได้ประมาณนี้แหละเบาบางนะครับถ้าไม่นับพวกงาน collab หรือว่า งานพิเศษ พวกแบบทำตามภาพยนตร์ที่มันมีอะไรพิเศษอะผมว่าอันนั้นน่าจะมี value after market ได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวทั้งหมดนะครับ ใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกับผม หรือว่าอยากจะแชร์ก็นั่นแหละครับกล่องคอมเมนต์อยู่ข้างล่างไม่เคยปิดเลยนะครับ แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปไลค์แชร์ subscribe ด้วยลืมพูดตลอดเลย ไปละ peace.